สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAY DAY ทุกๆคนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ หลังจากที่พี่นั้นทำการดอง YouTube ไปนะคะทุกคน ซึ่งเหตุผลก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ เหมือนเดิมทำงานแล้วก็ต้องแต่งฟาร์มให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาอัปเดตมาลงคลิปเลยนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาทุกคนไปดูอีกฝั่งของฟาร์มนี้นะคะ ซึ่งเป็นฝั่งทะเล ฝั่งสัตว์สงวนนะคะ แล้วก็ฝั่งเมืองผู้มาเยือนนะคะ ทุกคนมีบางคนได้ขอเข้ามาว่าแต่งฝั่งนู้นให้ดูบ้างนะคะ จะได้มีไอเดียไปแต่งนะคะ ไปกันเลยนี่นะคะ มาก็โผล่ที่ทะเลเลยนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมนะคะ การแต่งของพี่เนี่ย พี่ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติสมจริงนะคะ เมื่อมันเป็นริมทะเล มันก็จะต้องมีอะไรแบบทะเลทะเลนะคะ ทุกคนประมาณนี้เด้อ เป็นไง นี่ก็คือสไตล์ของพี่นะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ เป็นเมืองผู้มาเยือนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะดูชุ่มชื่นเขียวขจีไปหน่อยนะคะ แต่ก็ดูแบบดูยังไงอะ ดูร่มรื่นดีนะคะ ทุกคน คือแบบลูกค้าคนนี้ก็ชอบความเป็นดอกไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบนี้พี่ก็ว่ามันสวยดีนะคะ ซึ่งถ้าเราไปใส่ต้นไม้ลงไปเนี่ย ในฝั่งของเมืองผู้มาเยือนเนี่ย มันจะดูแห้งแล้งมากเลยนะคะ ทุกคนใช่ไหม เออ ถ้าใครมีลองกลับไปดูของตัวเองแบบลักษณะที่เรายังไม่ได้ตัดต้นไม้ไม่ทำอะไร มีการปูพงปูพื้น เอาต้นมงต้นไม้มาใส่คือ มันจะดูแห้งแล้งแห้งเหี่ยวดูไม่มีชีวิตชีวานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมีความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ นี่ก็ดองลูกค้าไปแบบนานพอสมควรนะคะ คือความไม่มีเวลาต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือในส่วนของสวนสัตว์สงวนของเรานะคะ ทุกคนนี้ก็ลูกค้าเลเวลเยอะเนาะ แล้วก็ปลดล็อกได้หลายตัวแล้วนะคะ ที่เป็นสัตว์สงวนเนาะ อันนี้พี่ก็จะปล่อยโล่งๆไว้ เห็นโล่งๆเยอะหน่อยก็จะแบบไม่ใช่อะไรนะคะ ด้วยความที่เป็นสวนสัตว์หรือว่าเป็นเขตพื้นที่ที่แบบมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เยอะแยะ พี่ก็เลยเว้นพื้นที่นะคะ ให้น้องได้เดิน เดี๋ยวต้นไม้เยอะไปเนี่ยมันจะดูแบบ เกะกะแล้วก็กลายเป็นว่ามองไม่เห็นสัตว์ของเรานะคะ ก็เลยทำแบบนี้ อันนี้เป็นเครื่องพ่นหิมะนะคะ น่ารักมาก เอามาใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกวางเรนเดียร์ อะไรต่างๆ ช้าง ยีราฟ ฮิปโปนะคะ เดี๋ยวท่านี้เนี่ยพี่จะพาไปดู ในส่วนของจริงเมื่อมีสัตว์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้เหมือนว่าลูกค้าได้เอาอาหารมาให้น้องนะคะ กองฟางตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นโล่งๆนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้ๆนะคะ แต่ว่าเมื่อเอาอาหารให้เขาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะมีกองฟางขยุ้มขยุ้มแบบนั้นนะคะทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นยีราฟ เดี๋ยวปลุกน้องก่อน อ่ะ ตื่นลูกตื่น เห็นไหมคะทุกคน พอแบบเนี่ยพอเขาได้เดินเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเขาชัดเจน ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของ security นะคะ เออ เต็นท์ นิดหน่อยนิดหน่อย ควานช้าง ปลุกช้างด้วย ต่อไปก็เป็นยีราฟ เอ้ย ยีราฟเลย ม้าลาย ปะโถเอ้ย สับสนไปหมดแล้ว และต่อไปน้องสุนัขจิ้งจอก อะ หรือเปล่าทุกคน หมาอะไรหิมะ หิมะสักอย่างเนาะ เออ พี่ก็จำไม่ได้ พี่ไม่เคยมีไง อันนี้ก็เป็นกวางเรนเดียร์ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เอาข้าวให้น้อง อืม นี่นะคะ พอพี่ทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีพื้นที่ให้เขาเดินเห็นไหม เออ เขาก็จะเดินแล้วก็แบบจะมองเห็นได้ง่ายดูสวยงามนะคะ ซึ่งมันไม่ควรจะรกเกินไป เพราะว่าสัตว์บางตัวก็เล็ก บางตัวก็ใหญ่นะคะ มันจะดูไม่สวยนะคะ และนี่ก็คือความเป็นธรรมชาติที่พี่ได้มอบให้กับฟาร์มนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผู้มาเยือนนะคะ ที่จะเดินเยอะแยะนะคะ จริงๆอะเมื่อเราจัดเสร็จแล้วเนี่ย ผู้มาเยือนเขาก็จะเดินตามทางของเขานะคะ เอิ่ม อันนี้เขาก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะรับแค่หนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เติมประมาณนี้นะคะทุกคน หรือว่าเราคลิกที่ตัวนะคะ อันนี้ส่งไม่ได้ละ อ่ะ เราคลิกที่ตัวผู้มาเยือนแล้วก็ส่งเข้าไปอย่างนี้นะคะ คือเขาไม่ได้จะเดินเข้าไปเองนะคะ เราต้องไปคลิกที่ผู้มาเยือนแล้วก็ส่งเขาไปในที่ต่างๆที่เราอยากจะให้เขาไปแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เออ แล้วคราวนี้นะเขาก็จะเดินเข้าไป แล้วเราก็ต้องไปคลิกตรงที่นั้นๆด้วยว่า เออ เขาต้องการอะไร ต้องการแบบ ต้องการของกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าแบบทำให้ดูนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่แบบนี้นะคะ นี่ก็คือแบบ อ่ะ เขาต้องการอะไรเราก็ขายเข้าไปโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องการแค่ชิ้นเดียวนะคะ หรือว่าอย่างละชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราบริการผู้มาเยือนนะคะ เราก็จะได้ ไอ้ที่เป็นหัวใจอะค่ะทุกคน แล้วก็ได้เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะ หัวใจก็คือแบบระดับชื่อเสียงของศาลากลางมั้งคะ ถ้าพี่จะไม่ผิดเนาะ เออ เราต้องทำนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่เราบริการเขาเร็ว เช่นตรงนี้เขาเข้ามาแล้ว อ่ะ พี่เอาให้ไปปุ๊บ คนนี้เนี่ยลูกค้าก็จะได้กล่องที่เขาให้เป็นของขวัญด้วยนะคะ ถือว่าแบบเราไม่ให้เขารอนานนะคะ ในการที่จะบริการเขา พอเขาใช้บริการเสร็จก็จะได้ทั้งหัวใจ เลเวล แล้วก็กล่องของขวัญ ซึ่งในของขวัญนั้นน่ะมันก็จะเป็นไอเทมต่างๆนะคะ ขยายฟาร์มเอ่ย เลื่อยเอ่ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบขยายฟาร์มนะคะทุกคน นี่ ถ้าบริการเร็วนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่แบบไม่ดองผู้มาเยือนนะคะทุกคน เออ อาการแบบนี้นะ แค่นี้เองนะคะ นี่ อ่ะ รับของเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ ได้หัวใจได้ของขวัญแบบอย่างนี้นะคะ เพราะว่า บริการเร็วนะคะ ไม่ให้เขารอนานอะไรแบบนี้นะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังเล่นแบบ ในส่วนของเมืองผู้มาเยือนไม่เป็นนะนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ต้องเอาฟาร์มเนี่ยคืนให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักที่สุดในโลกของพี่ ไปแล้วนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเนี่ย ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและต่อๆไปของพี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย